สำหรับละครนอกเรื่องสังทองนะคะ ทั้งสามท่านนี้เป็นบุคคลที่สำคัญกับงานนี้อย่างยิ่งค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านเป็นประธานมูลนิธิสถาบันสตรีอุดมศึกษาพระในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา เป็นผู้ริเริ่มจัดละครนอกเรื่องสังทองนะคะ และท่านที่สองค่ะพ่ออีทของเราสุประวัติปัทมสูตรค่ะ ท่านเป็นศิลปินแห่งชาตินะคะ และท่านที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะครูน้อยสุประชัยจันทร์สุวรรณศิลปินแห่งชาติเช่นเดียวกันค่ะ แต่ละท่านได้มีบทบาทมากอย่างน้อยท่านประธานได้บอกวัตถุประสงค์ในการจัดงานได้เลยค่ะ
ค่ะก็ มูลนิธินี้ชื่อมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยนะคะในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์วัตถุประสงค์ของเราก็คือเพื่อ อันแรกเลยที่สำคัญมากก็คือเนื่องในวโรกาส ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาครบ เจ็ดสิบสอง พรรษาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ การแสดงครั้งนี้เนี่ยก็เหมือนการต่อจากปีที่แล้วเพราะว่าเราก็ใช้คำว่าเรื่องเล่าผ่านระบำรำฟ้อน ละครปีนี้เป็นละครนอกเรื่องสังทองตอนมณฑาลงกระท่อมสิ่งที่เราอยากจะแสดงเสนอครั้งนี้เนี่ยจริงๆแล้วต้องกราบเรียนว่าต้องขอบขอบพระคุณท่านศิลปินแห่งชาติทุกท่านที่เมตตามา แสดงละครในครั้งนี้นะคะเพราะว่าละครเรื่องนี้เนี่ย ท่านมาด้วยความเต็มใจกราบเรียนเชิญนี้ไม่มีคำว่าไม่เลยท่านถามเพียงแต่ว่าจะซ้อมเมื่อไหร่แล้วท่านก็มาอันนี้ต้องกราบขอบพระคุณคุณครูทุกท่านค่ะแล้วก็ท่านฝึกซ้อมมาอย่างดีนะคะ จริงๆต้องกราบเรียนว่า นอกจากคุณคุณครูที่เป็นศิลปินแห่งชาติเนี่ยท่านจะอายุมากเราไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะคะแต่ทุกอย่างที่เราที่ท่านแสดงออกมาคือฝีมือชั้นครูไม่ว่าจะเป็น คุณสุประวัติปัทมสูตรหรือว่าคุณครูสุภชัยจันทร์สุวรรณถ้าได้มาดูเนี่ยจะเห็นเลยว่าคุณครูสุภชัยเนี่ย เราจะ เก็บรายละเอียดของการรำคนดูรำละครเป็นจะเห็นเลยว่าท่านเก็บได้ทุกเม็ดและสวยงามมากแม้กระทั่งคนดูไม่เป็น ก็จะเห็นว่ารำไทยเนี่ยสวยงามขนาดไหนนะคะจริงๆก็อยากให้ได้ได้ฟังท่านศิลปินแห่งชาติได้ได้พูดถึงความรู้สึกที่ได้
ค่ะ
ร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ
เชิญค่ะ
ครับผมก่อนนะ เพราะว่านี่นั่งแต่งแต่งตัวกันอยู่ มีผู้หญิงสองคนเข้ามาหาครูน้อย เลยผมไปซะเฉยๆจนพอเขาเริ่มพูดผมก็รู้เลยว่าเขาน่าจะเลยไป เพราะเขาก็มาดูมือของครูน้อยศิลปินชาตินี้ว่า อยากจะขอตัดนิ้วท่าน เอาไปรำเหรอเอาไปกิน <laughs> จะไปกินหรือยังไงเขาชอบท่ารำมากแล้วผมก็รู้สึกในใจว่าโอ้เขาดูละเอียดอย่างนี้นะคนที่รักไทยนะเมื่อกี้ให้สัมภาษณ์ก็บอกว่า ผมเนี้ยไม่ได้เป็น นัก นักแสดงที่มาจากการเรียนร่ำทางนาฏศิลป์ทางร้องทางรำเปล่าเลยเกิดมาจากความงกเมื่อสมัยหนึ่งทำงานอยู่กับคุณสมภพจันทรประภาซึ่งท่านเป็นเจ้าพ่อแห่งละครดึกดำบรรพ์ในสมัยนี้ท่านก็เขียนเรื่องขึ้นมาแล้วก็ซ้อมกัน ท่านเขียนเรื่องอะไรจำไม่ได้รู้สึกจะหน่อหารหรือยังไงซ้อมกันแปดเดือนซ้อมมากกว่าตอนนี้อีกก็ก็รำร้องซะจนได้แล้วก็มีเพลงที่เจอเพลงแรกเลยจากอาจารย์สุจิตดุริยพนิชซึ่งเป็นครูของพวกเราเนี่ยท่านก็ให้ร้องเพลงที่เรานึกว่าโอ๊ยละครร้องเพลงไทยฉันร้องได้ดาวดวงเดือนหรือไม่ก็แม่สีเขาตกเลยแล้วแต่ไม่ใช่เปิดได้ทองย่อนเลยพอฟังชื่อเราก็สมัยนั้นไม่รู้จักก็ทองย่อนเจียวเจียวเหลือแล้วก็คงร้องดีแล้วก็ได้เกิดพอเกิดมาแล้วเนี่ยเกิดความรักในความเป็นไทยก็เลย น้าวโน้มมาเล่นทั้งเล่นทั้งแสดงทั้งอะไรอะไรถ้ามีโอกาสต้องทำทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่เป็นแต่ใช้วิธีการเป็นคือว่าดูครูมาช่วยกันรำดูครูมาครูมาช่วยกันทำปี่พาทย์ราชพลทำให้มันเข้าที่ได้ทำให้เหมือนละครเขาจริงๆแล้วตัวเองเมื่อได้รับคำบอกเล่าคำชวนจากคุณต้อยติ่งนี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยในที่สุดเราก็จะได้เล่นละครที่เป็นตัวนางสักทีหนึ่งก็ดีใจมากที่จะได้มาเป็นนางกำนันในพวกนี้เขาก็บอกว่าไม่ใช่ให้มาเป็นนางมนทาเลย ตกใจไปเดือนหนึ่ง แล้วพอพอจากนั้นมาก็ถ้าไม่รับเราก็จะหมดโอกาสครั้งนี้แล้วเพราะว่าพร้อมรอบตัวเราเนี่ยดีๆทั้งนั้นเลยท่านที่เป็นทัศมนก็เก่งท่านที่เป็น เจ้าเงาะก็โหลำเกลียวกราดแข็งขันอ่อนโยนอยู่ในอารมณ์เดียวกันท่านที่เป็นพระสังทองก็น่ารักเป็นศิลปินแห่งชาติข้างๆนี้ก็เป็นศิลปินแห่งชาติท่านเป็นรจนาซึ่งแถวนี้นะ ถ้ารับแสดงแล้วท่านพวกนี้ทั้งเจ็ดแปดคนรวมทั้งนางพระกำนันอีกหกนางก็คงจะช่วยประคองเราได้และเมื่อออกมา เมื่อคืนนี้เปิดเป็นยังไงนะคะ
สนุกมาก
เกลียวเลยเกลียวกราวเลย
เสียวเสียงหัวเราะ ค่ะ
เธอเป็นเจ้าของคณะจะมาพูดว่าสนุกมากไม่ได้เพราะว่าจะหาว่า
ต้องพูดว่ายังไงดีคะ
ต้องพูดทำทำตัวว่าสนุกที่สุด
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับสนุกที่สุดอยากให้มาดูกันฟังคุณสุภชัยพูดถึงวิธีการเล่นแบบไทยที่จะทำให้คนดูชอบเด็กๆชอบ
ครับก็จริงๆต้องถือว่าปีนี้เป็นถือเป็นเกียรติมากนะครับที่ทางคุณต้อยติ่ง ได้ ชวนให้มาร่วมงานนี้นะครับมางานนี้นะครับเพราะว่า
รวมเนาะ หัวกะทิทั้งนั้น
นี่เป็นเป็นครั้งแรกที่ได้มาแสดง
ครับ
แต่ว่ารู้จักกันมาก่อนแล้วนะครับก็ได้ปรึกษาเรื่องงานเรื่องอะไรต่างๆคนนี้เพราะ
มาก่อนแล้ว ยืมเงินยืมทองกันมา
ปีนี้
ยังไม่ได้ใช้
แล้วก็ยิ่ง
สนิทกันมาก
ยิ่งได้มาเล่นกับพ่ออีทเนี่ยนะครับยิ่งเป็นอะไรที่เพราะปกติก็จะจะเล่นอยู่ในนักแสดงด้วยกันนะครับทางเล่นเนี่ยก็จะเป็นอย่างที่เราได้
อ่า จะแบบแบบทำตามสคริปต์ตามอะไรต่ออะไร
ร่ำ ได้ได้ ได้ได้ถ่ายทอดกันมา
ครับ
อันนี้ก็จะมาเห็นอีกมุมมองหนึ่งนะอีกแนวหนึ่งซึ่งสนุกมากๆต้องบอกว่าสนุกจริงๆนะครับ
ครับ แต่ว่ายังไงต้องขอโทษคุณน้อยไว้ตรงนี้ด้วยว่าบางทีก็ออกนอกแต่เผอิญบทเนี่ยเขาเปิดทางให้
ครับครับ
แล้วสมัยโบราณนะละครนอกละครอะไรเนี่ยท่านเปิดทางมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สามแล้ว
ครับ
คนข้างนอกเอามาเล่นท่านก็แซมสอดอะไรไปเพียงแต่ว่าเรื่องของเรานะถ้าท่านมาดูแล้วไอ้ส่วนที่สอดแนมอะไรต่างๆเนี่ย เป็นบทใหม่ทั้งนั้นเลยแต่บทเก่าที่เดินมาตามครูบาอาจารย์อาจารย์เสรีหวังในธรรมครูมนตรีตราโมทที่บรรจุเพลงท่านก็ทำไว้ดีคุณน้อย
อืม ครับ
วันธนีท่านก็ทำให้ตรงเป๊ะ เหล่านี้ก็เล่นได้ตรงเป๊ะน้ำหมูน้ำตาหยดเหมือนกันนะอย่านึกว่าตลกอย่างเดียวนะจะบอกให้เชิญครับคุณน้อยเชิญครับ
ครับ ครับก็ไม่มีอะไรก็ คือนอกจากว่าอย่างที่พ่ออีทบอกนะครับว่าเอ่อ มันเป็นรูปแบบของละครนอก
ครับ
แล้วก็คราวนี้เนี่ยเป็นรูปแบบละครนอกเอ่อที่ใช้ผู้ชายแสดงนะครับเพราะฉะนั้นการแสดงละครนอกเนี่ยเน้นความสนุกสนานเน้นความรวดเร็ว
ครับ ครับ
แต่ในขณะเดียวกันเราก็ยังมีแฝงความเป็นละครนอกแบบหลวง
ดราม่า แบบหลวง
ก็คือช่วงไหนจุดไหนที่จะมีการแสดง ลีลาท่ารำ
อืม
เราก็ยังคงอันนั้นไว้
เราเสนอกันเต็มที่
แต่ว่าส่วนที่จะมีมุกตลกอะไรต่างๆพวกนี้เราก็จะเล่นได้แต่ว่าพ่ออีทนี่จะเตือนตลอดว่าเวลาเด็กๆน้องๆเล่นเนี่ยนางกำนันบางทีเราบอกว่าเล่นตลกโปกฮากับ
อืม
ตัวเจ้านายเนี่ยเล่นกับเสนากับนางกำนันได้แต่บางที
ก็ต้อง คีป
ถ้ามากไปก็ต้อง
อืม
พี่อีทก็จะต้องบอกว่าเอ้ยไม่ได้อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้
ปรับปรามนะเออคิดถึง ประเพณี
อ่าต้องก็ต้องระวัง
ว่าเราเคารพนับถือกันยังไง
ครับ
และที่สำคัญที่สุดคือเวลาที่ทางตัวทางดราม่าเขาเล่นตั้งเราก็จะเนียนเน้นเราจะไม่ทะลุปุโป่งนอกจากโปะทะลุกลางป้องมามันต้องได้จังหวะพอดี
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ก็ อีกสักแปดรอบอาจจะเล่นได้ดีครับนี่รอบที่สามเท่านั้น
เพราะฉะนั้น
สนุกครับสนุก
ถือว่าเป็นประโยชน์เพราะว่าพวกศิลปินที่มาร่วมแสดงนักเรียนนักศึกษาที่มาร่วมเนี่ยก็ได้เรียนรู้ไปด้วยได้ความรู้จากรุ่นครูบาอาจารย์ไปด้วยอันนี้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ถือว่านอกจากคนดูจะได้รับชมศิลปวัฒนธรรมแล้ว
อรรถรส
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ เหล่านี้เป็นประสบการณ์ตรงให้กับพวกเขาโดยตรงเลย
ใช่ค่ะ
หาชมยาก
ครับครับ
ครับ
มากจริงๆ
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกว่านอกจากพ่ออีทกับอาจารย์แล้วยังมีศิลปินแห่งชาติอีกสามท่านใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ก็ที่จะต้องขอบคุณนะคะคุณน้อยก็ต้องขอบคุณนอกจาก ท่านทั้งสองแล้วก็ยังมีคุณครูไพฑูรย์เข้มแข็งศิลปินแห่งชาติเหมือนกันท่านกรุณามารับบทพระสังให้
ครับ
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 นะคะแล้วก็คุณครูสมชายทัพพร
ก็มาร้องเพลงเพราะเพราะ
ซึ่งมาร้องเพลงให้เพราะนะคะ
ลาวดวงเดือนเพราะ
ครับ
เพราะมากค่ะแล้วก็ในตอนสุดท้ายของเราเราได้ร่วมกันถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาก ด้วยเพลงนี้
ด้วยเพลงลาวดวงเดือนนี้ค่ะค่ะแล้วก็คุณครูผู้ฝึกสอนเราคงลืมไม่ได้ต้องขอบพระคุณก็มีคุณครูดรวันธนีม่วงบุญค่ะ
ครับ ครับ
แล้วก็คุณครูตวงฤดีถาพรภาษี
โลกเลย ครับ
คุณครูธนันดามณีฉาย
มณีฉายครับ
ค่ะท่านท่านได้กรุณาช่วยอยู่กับเรามาตลอด แล้วก็น้องๆที่มาร่วมแสดงอย่างที่คุณครูได้บอกแล้ว แต่ว่าต้องกราบเรียนว่า มูลนิธิเนี้ยได้รับความเมตตาจากศิลปินแห่งชาติทุกท่านที่ยืนอยู่ตรงนี้ แต่สิ่งที่ได้ไม่ใช่แค่ท่านได้ดูอย่างสนุกเพลิดเพลิน แต่ท่านได้ความรู้จากจาก ถ้าท่านดูจริงๆจะเห็นว่าอย่างที่ท่าน คุณคุณสุประวัติปัทมสูตรได้กรุณาเล่าให้ฟังท่านอาจารย์สุภชัยเล่าให้ฟังว่าคนที่มาเล่นด้วยเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยจะได้เรียนรู้ว่าการแสดงร่วมกันเนี่ยในในในบทแต่ละอย่างเนี่ยเราจะต้องรู้และตีความให้เป็นว่าอันนี้เนี่ยเล่นกับเจ้านายเราเล่นได้แค่ไหน
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็บทที่ทุกคนคิดว่าเปลี่ยนไม่ได้ยังเล่นเหมือนเดิมเพราะว่าจริงๆจริงๆได้ได้รับฟังมาเหมือนกันว่าเออบทเดิมๆเปลี่ยนบ้างได้ไหมนะคะก็ก็ได้เห็นคราวนี้ว่าคุณอาได้เปลี่ยนค่ะ
ครับ ก็นิดๆได้นะฮะไม่นั่นนะ
ค่ะ ท้าวสามนนั่ง ช้างขี่ช้าง
มาทาง
<laughs> มา
ไม่บอก
ด่วน
ทางด่วน <laughs> อ๋ออันนี้บอกไปแล้วว่าทำไงดีอะ
ลบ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 
เดี๋ยวต้องไปดูของจริงกันนะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวไปดูความจริง
ค่ะต้องไปดูของจริงกันค่ะ
ค่ะ
ตกลงเราจะออกอากาศกันแปดวันแปดคืนใช่ไหม ครับครับเดี๋ยวสรุปเลย
ค่ะก็ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
อยากให้น้องๆดูกัน